หอยกาบกี้นะ
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
เจ้า สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำจ้า มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วจากช่องกิ่งสาวนาทราย มื้อนี้สาวกิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องนั้นลงไปหาหอยพี่น้องนะพี่น้อง อยู่ฮ่องหั้นนะพี่น้อง ไปหาหอยแล้วก็ไปขุดจิหล่อเลยนะ เฮาขึ้นมาแต่ดำนาตอนเที่ยงแล้วพี่น้อง เฮาก็สิไปกันเลยนะ ไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอยกี้นะ นี่สาวกิ่งได้หอยกี้นะพี่น้อง หอยกี้นะ ดีใจมากค่ะ นี่ ได้สองโตแล้วหอยกี้นะพี่น้อง กะย่างหาตามห้วยนะพี่น้อง คักนะ บรรยากาศคือเย็นแฮงตอนนี้ สาวดอกคำหรือว่าสาวหล้าสาวเล่เฮากำลังขุดจิหล่ออยู่เทิงเนาะ เฮาก็ย่างหาหอยอยู่ทางลุ่มนี่พี่น้อง ก็จะเป็นจังซี่นะฮ่อง บรรยากาศดีพี่น้อง เย็นสบายแฮง ตอนนี้สาวกิ่งก็ได้ย่างมาเห็นหอยกี้พี่น้อง สองโตแล้วนะ นี่ก็เป็นตัวแรก เฮ้ย ใหญ่พี่น้อง นี่ ปอพี่น้องเก่งแฮง <laughs> ปอพี่น้อง สาวกิ่งย่างหาหอยกี้นะตอนนี้ ปอสองโตใกล้กันเลยพี่น้อง อ้า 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 พี่น้อง ตัวนี้ อ้า ตัวนี้ อ้าย พี่น้อง ใหญ่ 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 อ้า เห็นอีกแล้ว อ้า พี่น้อง ก็คือตอนนี้เต็มกำแล้วสี่โตนี่ ใหญ่แฮงพี่น้อง ปอ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ อ๋อ หอยกี้พี่น้อง อยู่ใกล้กันแฮง ปอ โตพี่น้อง หอยกี้ อ้า สาวกิ่งดีใจนะ หาเคยแบบว่า บ่ได้ย่างหาหอยกี้แบบซี่จักเทื่อนะพี่น้อง ย่างหานำน้ำจังซี่เลย ป้อ พี่น้อง สมบูรณ์คักอีหลีนะ หาแนวกินนี่ถือว่าบ่เป็นเรื่องยากเลย สำหรับบ้านป่าอย่างเฮาเนาะพี่น้อง สาวกิ่งก็สิเอาหอยไปไว้อยู่คุก่อนนะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง นี่ก็เป็นกอเตยนะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นกอเตย ส่วนเฮาก็นั่งในขอนไม้นะตอนนี้ นี่ นั่งในขอนไม้นะพี่น้อง ส่วนสาวกิ่งก็นั่งในขอนไม้อยู่ คักนะ พี่น้องเฮ้ย ลงไปเลยนะ เอ๊ะ พี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ อึ๊บ อ่ะ นี่พี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ สอง พี่น้อง กะปู กะปู กะปูพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ในกล้องบ่เห็นบ่ นี่ตัวนี้ หอย ตัวใหญ่ตัวนี้ ว้าว พี่น้อง ตัวน่ะ ตัวนี้ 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 เอ้ย จะเหลือมือพี่น้อง สี่ตัว นี่ พอสี่ตัวพี่น้อง ม่วนกับหาการหาหอยกี้อย่างแฮงนะพี่น้อง เฮาก็สิไปใส่คุอีกก่อน เพราะว่าคุนั้นมันอยู่นำตากล้องของเฮาเนาะ เพราะว่าคุอยู่นำตากล้องของเฮา เฮาก็จะย่างข้ามน้ำตัวนั้นไปเนาะพี่น้อง นั่นนะ เขาอยู่นั่น ส่วนนี้ก็คือหอยกี้ น้องเจออีกแล้วนี่ อยู่ตรงนี้ จิ้มกันเลยนะ นี่ ตัวนี้กะพี่น้อง นี่ ตัวนี้กะ ใส่ บ่เห็นนะพี่น้อง นี่ ในกล้องบ่เห็นนะพี่น้อง แต่ตัวจริงเนี่ยเห็น นี่ ป้า พี่น้อง แป๊บเดียวนะ ป้า พี่น้อง แต่จริงบ่เคยมาหาหอยกี้อยู่ซี่นะ เคยหาแต่หอยจูบ หาย่างอีกนะพี่น้อง หาหยังก็พอหาพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอยู่เมืองตัวเองเนาะ ทองก็ไปทางพุ้นเลย สิมันมืดแน่ เพราะว่าแดดตอนเที่ยงนะพี่น้อง ว่าย่างไปเลย นี่ เอามาใส่คุอีกแล้ว มื้อนี้คือปังแฮง นี่พี่น้อง ปาด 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 นี่พี่น้อง โอ้โห ทางน้องสาวของเฮากะขุดจิหล่อแล้วเนาะ หันหน้ามาสบายดีดู ทางน้องสาวเฮากะขุดจิหล่ออยู่เนาะพี่น้อง นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาขุดจิหล่อนำสาวหล่าเด้อพี่น้อง เฮาสิลงไปหาหอยต่อนะพี่น้อง เฮามันอาชีพหาหอยแฮะ พี่น้อง นี่ โอ้ พี่น้อง หลายอีหลีนี่ ได้บักกว้างน้ำตัวหนึ่ง พี่น้องยุงกัด เจ็บ <laughs> ลงไปหาหอยอีกนะพี่น้องบ๊ายบาย จะไหนมาพี่น้องแป๊บหนึ่ง ปิด เห็นว่าผ้าจริงหรือเปล่า โอ้ได้อีกแล้ว นี่ อ่ะ แกะอีกแล้ว ว้าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่ ปิดแป๊บนะจ๊ะ อ่ะได้หอยจูบน้ำ นี่อ๋อ สอง สาม สี่ เอาห้า เอาคุมาหน่อย คุมาใครเนี่ย แค่ลายปีนจับไปเนี่ย งมอีกพี่น้องเลย เอาล่ะ นะพี่น้อง <laughs> สาวกิ่งก็ได้หาหอยจนได้ซ้ำนี้พี่น้องจะขู่เบอร์ยังบ่ฮู้แต่ว่าเครื่องนะพี่น้องเนาะ หลายๆสมควรเขาก็จะเมื่อกันเลยเพราะว่า เมื่อยแหงขึ้นมาแต่ดำนาพี่น้องเลยสุดก็ยังเป็นชุดดำนาอยู่ ดำนาแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มาหาหอยกับจิรอเนาะพี่น้องจิรอสาวกิ่งบ่ได้คุยจักโลดอกน้องสาวกิ่งทุดเนาะตากล้องของเฮานั่นเองแต่ว่าหอยนี่สาวกิ่งหาทุกตัวแล้วเนาะพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องละลายนะนี่ หอยเราได้อยู่3หอยนะพี่น้องเนาะมีหอยกี้หอยกว้าง นี่หอยกี้หอยกว้างแล้วก็หอยจูบนะพี่น้องนะก็จะเมื่อกันเลยปะ เอาแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่สาวกิ่งนั้นได้ลงไปงมหอยกับกี้นะ ได้ลงไปงมหอยกับกี้นะพี่น้องสาวกิ่งก็ได้ไปต้มมาแล้วนะแล้วก็แกะกาบออกแล้วแล้วก็จะคั่วก่อนบัดหนึ่ง คิดยังไงวะ เอาสีแดงนะ เห็นเล็กตัวบ่ แล้วก็สิตัดเครื่องกันนะพี่น้อง สาวกิ่งกายังบ่เคยพัดนะ เห็นก็เจ้าว่าผัดกินก็แซ่บสาวกิ่งก็จะลองเบิ่ง นี่อ่ะ ตัดไปนะ มันจะออกค่ะได้กับเรื่องของหอยนะไม่เกี่ยวกับเฮา นี่เอื้อ ไปต้มมาแล้วนะพี่น้อง เราก็จะเอามาผัด ผัด ผัด อ่ะ โอ้หยาบพี่น้องเลย สาวกิ่งก็ได้ไปลองซิมบ้างแล้วนะพี่น้องต้มละล่านะกินกับหญิงแม่มื้อนั้น หยาบหยาบพี่น้องเลย <laughs> มันหยาบขนาดนั้นบอกเขาจะว่า หยาบจริงๆหยาบแท้หยาบว่าหยาบอีหลีรอ หยาบอีหลีรอนะพี่น้องหยาบกระดอกกระเดี้ย หยาบแห้ง รอสักครู่ฮะ ปาดก่อน แล้วค่อยผัด อยู่หน้ากับโบมี่หม้อกระทะนะพี่น้องเราก็จะผัดเป็นหม้ออย่างหม้อแกง นั่นแหละ ก็นั่นแหละ เอาแดดออกมาพี่น้องมัน เถียงนางบ่มีหลังคาอยู่ <laughs> เถียงซานยังบ่มีหลังคาเลยพี่น้องโอ้โหแดดจังเลยแบบนี้ แดดนะ แดดเด้แบบนี้พี่น้องเลย ตัวสุดท้าย แล้วก็ท้ายสุด เดียว เอื้อหยาบพี่น้อง มีดผัดแห้งบ่เข่าอยู่นะพี่น้อง ได้แล้วนะ
มันสิเป็นเลยค่ะ
นี่ก็ถึงมัสพริกนะพี่น้องมัสพริกนะรู้จักบอกมัสพริกนะ นี่เขาเอิ้นว่ามัสพริก <laughs> ไม่ต้องกินกันคนเดียวค่ะ เราก็จะใส่เป็นลายหมากเตะ ผัดหอยเพิ่นวะ ผัดหอยกี้นะ2 4 6 7 8ตกจานเฉยเนาะ ไม่อ้ำไม่อายเลยอุตส่าห์ปิดควันตอนทำไมปิดควันทำไมไม่ตก จ้องอันนี้ก็จ้องจ้องจ้องนะพี่น้อง กระเทียมอยู่ไหน แล้วก็เอากระเทียมใส่ลงไปนะ ไม่แกะแล้วกระเทียมกะ <laughs> แล้วก็สากนะพี่น้องขูดใจเลย โอ้ไม่ตามจังซี่มันที่เข้าตานะ เราก็ต้องใส่เกลือ โอ้ลืมซื้อ รสดีมานะหลายพบัว หลายพูดบ่วะสัตว์ แล้วก็น้ำตาล หลายพูดบ่วะ หลายก็ขึ้นไป แล้วก็แป้งนัวนะ อ่ะ โอ้ เฮ็ดได้จังว่าปิดบ่ปุด มาเข้าตัวเองนะพี่น้อง เออ พูดเสียง เถียง ย่านนะ <laughs> ย่านดิ ตานี้คือบ่ปิดลืมนะ <laughs> ลืมปิดสองตา หอมกระเทียมมากพี่น้อง หอมกระเทียมมาก จาน มักพริกขี้หนูที่เราเอานะ ใส่ลงไปเลย ขี้หนูขี้แมวก็ใส่เลยพี่น้อง <laughs> ขี้หนูขี้แมวก็ใส่ไปเลย พริกขี้หนูว่าซั่น เฮ้ยปานนั้นสิแหลกนะพี่น้อง ไม่รู้นะยาก แหลกบ่แหลกก็เอาดอกเมื่อยแล้ว ล้างก่อน <laughs> ปกติผัดจะต้องใส่กระทะใช่ไหม แต่เราไม่ได้เอากระทะมา กระทะเหี่ยนก็อยู่เพื่อนนะจ๊ะใส่หม้อแกงไปเลยนะ ค้างไปเลย แล้วก็จะใส่น้ำมันนะ ป๊อก <laughs> เสียงน้ำมันนะพี่น้อง แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปเลย ใส่หมักพริก <laughs> ใส่หมักพริกลงไปเลย ยานเด้ ยานน้ำมันนะพี่น้อง <laughs> จวดจ้าดนะพี่น้องเลย อ๋อจุดจ้าดนะพี่น้อง หอมด้วย หอยนี่ก็ใส่ถ้วยกับใส่นะพี่น้องใส่กระซ้ำไปเลยสั้น เอาหอยลงไปเลยนะ เมื่อเราผัดมักพริกสุกค่ะ หอยย่านเดย่านเด คือทรงกดคือไฟสีใหม่หม้อใช่แล้วแบบนี้
ถอยออกถอยออก
ขอโทษจ้ะ จุดจาต่อนะพี่น้อง อยากจามนะอยากจามแล้ว แล้วคือเป็นผู้จังซี่นี่เธอใคร <laughs> เอาน้องเองหอยกี้ไงคะพออังเวนค่ะเป็นญาติเลยหอยกี้ก็มาวัน ที่กันจะห้องกันดอก มัวเตี้ยผูกลูกกันมาไหม มัวเตี้ยผูกลูกอยู่บ่ อู้ทรงคือแกงเขียวหวานแท้ละบัดเนี่ย ใส่บ่เนี่ย ฮ้อนแล้วเนี่ย นั่งอยู่ในลมไม่เข้านะ แล้วก็จะซีมั่งแล้วนะ นะครับบ่วงกัน เค็มปีเลย <laughs> เค็มจริงๆ
บัวก็แซ่บนะ
เค็มพี่น้องต้องเติมน้ำตาลนิดหนึ่ง มันเป็นเค็มๆจางๆ
ว่าเป็นชุดของเขา
หน่อยหนึ่ง
ว่าแซ่บ
<laughs> เลิกอูมามิเลยพี่น้องนะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไป แดงด่วนนะพี่น้องอยากกินข้าวแล้วลีลามาดนแล้วนะ แต่กินก็อยากกินข้าว คือมาจะดำหน้ากันไปงมหอยพี่น้อง ท้ายสุดอยากกินข้าวเนาะ ให้ตายเถอะ หัวจักมุงจักยามแล้วตอนนี้ ผู้หอม เกินได้ผัดกะเพราหอยกี้วะสั้น หอยกี้วะสั้น หยวด ให้มาพริกที่ไหน <laughs> หยวยวะ สิท่วงว่าจังใดเนาะนะเอาไปหยวย โอ้ซิมบัตรสุดท้ายแล้วนะบัตรนี้ ซิมตัวหอยเลย แซ่บค่ะ <laughs> เราก็จะปรุงกันเลย ใส่ผงนะพี่น้อง What? ให้เลย แล้วก็จะตักเลย ไม่มีน้ำจักหน่อยเลยหนอเลย จางก็ผัดกะเพรา <laughs> เผ็ดนะ ทรงคือสิบเผ็ดแต่กับเผ็ดนะพี่น้อง อะไรก็ไม่รู้ นี่นะ ซิมไปก่อนคำหนึ่งเพื่อความแน่ใจก่อนที่จะให้แม่ซิม พอเอาข้าวซิมนะพี่น้อง คือทรงแซ่บเลยเนาะบาดนี้ นะ กินข้าวคำใหญ่ๆแล้วนะพี่น้องจะง่ายไว ข้าวเผาไทยหน้าเนาะ แซ่บ แซ่บอีหลี อีกคำหนึ่งแล้วกัน ซีมด้วยพี่น้องนะซีม อ่ะไงเพื่อนวัน ขอย้ำแล้วนะว่าซิม อันนี้เป็นการซิมนะ ยังไม่กินพี่น้อง ยังไม่ได้กิน คือแซ่บแน่นอน เอาผักกันนะพี่น้องผักกะเพรานะ เขาซิมนะพี่น้องยังไม่ได้กินนะ แซ่บมากค่ะแม่ เอาแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งคลิปต่อไปนะจ๊ะ <laughs> และก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชม คลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอขอบใจ และก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้า บ๊ายบาย